กลับเข้าสู่ช่วงเจาะประเด็นค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะมีประเด็นทางเศรษฐกิจอะไรที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างนะคะ เราจะไปเจาะประเด็นกันกับดรปิยศักดิ์ มานะสันต์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมธนาคารเกียรตินาคินค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสรวณีสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สำหรับในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ดรมองว่าปัจจัยไหนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับก็ ที่เรามองก็มีอยู่สามปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับกระแสเงินทุนที่ไหลออกในในภูมิภาคเอเชียที่ผ่านมานะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ IMF มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกใหม่นะครับผมว่ามีมุมมองต่อเรื่องของการเงินการลงทุนยังไง แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของโอกาสและก็ความเสี่ยงของไทยภายใต้ TPP หลังจากที่สนธิสัญญา TPP นะครับก็ได้ผ่าน สิบสอง ชาตินะครับในข้อตกลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ มองว่าประเด็นเรื่องของกระแสเงินทุนที่ไหลออกจากเอเชีย ตรงนี้ค่ะ มองว่าผ่านจุดต่ำสุดมาหรือยังคะ หรือว่ายังไม่ถึงจุดต่ำสุด
เอ่อก็เป็นไปได้นะครับว่าเอ่อเมื่อเมื่อมีการขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการไหลออกอีกครั้งหนึ่งนะครับคือจริงๆภาพหลักที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นจะดูได้เนี่ยก็คือสัญญาณสัญญาณจากการไหล ของเรื่องของทุนสำรองนะครับก็คือถ้าเผื่อทุนสำรองเนี่ยมีทิศทางที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างมากเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวที่บ่งชี้อย่างเร็วได้ว่าเรื่องของกระแสเงินทุนไหลออกมีมากเท่าไหร่นะครับก็คือภาพหลักๆของเอเชียเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเห็นสัญญาณที่ไหลออกตามจีนนะครับอย่างที่เราเห็นว่าในช่วง สองสาม เดือนหลังเนี่ยเงินทุนสำรองของจีนเนี่ยปรับตัวลดลงมากแม้ว่าเกิน จะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับก็คือ เดือนล่าสุดเดือนกันยายนเนี่ยเงินไหลออกก็อีกประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านนะครับก็ทำให้ทุนสำรองเหลืออยู่ประมาณ สาม สามจุดห้า ล้านล้านประมาณนั้นนะครับผมปรากฏว่าในอาเซียนนี่ก็ไหลออกอยู่ประมาณใกล้ๆกันนะครับผมผมจับมาเป็นอาเซียนสามนะฮะจะเห็นว่าทั้งในมาเลอินโดแล้วก็ไทยเนี่ยก็มีเงินไหลออกค่อนข้างมากจริงๆถ้ามองดูในภาพนี้ไทยค่อนข้างดีสุดโดยที่ไทยเนี่ยไหลออกเหลืออยู่แค่ประมาณ ประมาณ สองประมาณสองร้อยล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับผมแต่ไงก็ตามเนี่ยถ้าเห็นดูของมาเลแล้วก็อินโดเนี่ยไหลออกค่อนข้างมากแล้วก็ไหลออกอย่างต่อเนื่องนะครับที่น่ากลัวที่สุดคือของมาเลเซียเพราะว่า ภาพหลังๆเนี่ยคือทุนสำรองเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้นซึ่งตามหลักเศรษฐศาสตร์ถือว่ากลัวมากก็คือว่าน่าน่ากลัวมากนะครับก็คือว่าถ้าเผื่อหนี้ต่างประเทศเนี่ยมี มีเจ้าหนี้เนี่ยมาขอไถ่ถอนคืนทั้งหมดนะนะครับก็กลายเป็นว่าทุนสำรองแทบจะหมดเลยนะครับก็เป็นสัญญาณที่ใกล้ๆเคียงกับในช่วง วิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงปี สี่สิบ ในที่ผ่านมานะครับอินโดเงินทุนสำรองก็ไหลลดลงมากแต่ว่าอย่างที่คุณสรวณีถามมานะครับก็คือว่าทิศทางเนี่ยในเดือนล่าสุดเราเริ่มเห็นสัญญาณของการที่เงินทุนก็เริ่มกลับมาไหลเข้ามากขึ้นนะครับผมโดยที่ภาพก็คือว่าอย่างของไทยเองเนี่ย เราเห็นมีเงินทุนเข้ามาซื้ออย่างในตลาดหลักทรัพย์นะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับผมแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ในเรื่องของภาพทั้งปีในในปีของ สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยเห็นสัญญาณของเงินไหลออกอย่างต่อเนื่องจากการกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐนะครับผมซึ่งก็คือทั้งปีเนี่ยเงินไหลออกทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดพันธบัตรแล้วประมาณแสน แสนกว่าล้านนะครับแสนกว่าล้านบาทนะครับซึ่งมากกว่าปี สองพันสิบสี่ เกือบเกือบสามเท่าคราวนี้ภาพนี้เนี่ยเออยังไงเนี่ยเออเออผมมองว่าเงินที่ไหลเข้าเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงระยะสั้นที่เข้ามาในตลาดหุ้นนะครับผมแต่ในระยะกลางระยะยาวต่อไปนี้น่ากังวลก็เพราะว่าเมื่ออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเดือนธันวานี้หรือว่าเป็นปีหน้าก็ตามเนี่ยสัญญาณของเงินไหลกลับน่าจะมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องจับตามองต่อไปครับ
ค่ะ ซึ่งประเด็นเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่หลายฝ่ายจับตามอง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามีการขึ้นในช่วงปลายปีนี้ หรืออาจจะเป็นแนวโน้มมีโอกาสสูงที่จะขึ้นในปีหน้า มองภาพระยะยาวถึงปีหน้าไงบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาเงินทุนที่จะไหลออกจาก emerging market อะค่ะ
เอ่อต้องต้องเรียนว่าผมก็ยังกังวลต่อเนื่องนะครับคือ fundamental แล้วเนี่ยทางปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันมันคงต้องไหลออกนะครับในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ทางประเทศพัฒนาแล้วโดยเฉพาะอเมริกาแล้วก็รวมไปถึงยุโรปญี่ปุ่นในช่วงหลังที่ทำ คิว อี ที่ผ่านมาเราก็เห็นสัญญาณของเม็ดเงินทุนไหลเข้าเรื่องของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดบอนด์อยู่ต่อเนื่องนะครับผมอย่างที่เคยเรียนในในรายการนี้ แล้วมาแล้วนะครับก็คือว่าผมมองว่าอย่างในตลาดหุ้นเองเนี่ยคนก็มองว่ามีเกินปัจจัยพื้นฐานในระดับหนึ่งนะฮะก็แต่ว่าก็มีเงินที่ไหลออกอยู่ในในในหุ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้น ในระยะต่อไป เรื่องของหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นเป็นสัญญาณค่อยๆไหลออกนะฮะแต่แต่ไม่มากนักแต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะกังวลนิดนึงก็คือในเรื่องของตลาดพันธบัตรนะครับผมตลาดพันธบัตรเนี่ยเพราะว่ามีเงินทุนไหลเข้ามาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ทำให้สัดส่วนของการถือครองพันธบัตรของต่างชาตินี่มีค่อนข้างเยอะก็คือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นอยู่ ขึ้นขึ้นจากประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงในช่วงก่อนหน้านะครับฉะนั้นโอกาสที่ไหล ไหลออกแล้วทำให้เรื่องของการถือครองของพันธบัตรของต่างชาติน้อยลงเนี่ยก็มีมีพอสมควรครับอาจจะทำให้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลก็อาจจะมีสัญญาณของบอนด์ยิวที่ที่ผลตอบแทนที่เด้งขึ้นนะครับก็คือก็คือราคาถูกลงครับผม
ค่ะนอกเหนือจากประเด็นของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วนะคะ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งหรือเปล่าคะสำหรับเรื่องของการที่ต่างชาติอาจจะต้องไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น ก็คือการที่ IMF นั้นมีการปรับลดคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ลงอะค่ะ
ครับคือเรื่องของ IMF ที่ปรับลด GDP ลงนี่ก็ปรับทั้งในปีนี้และก็ปีหน้านะครับจากปีนี้ก็คือ สาม จุด เอ่อเคยมองไว้โต สามจุดสาม นะฮะใน สองพันสิบห้า นี่ก็เหลือ สามจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ปีหน้าก็เหลือจาก สามจุดแปด ก็เหลือ สามจุดหก ก็คือเป็นการปรับค่อนข้าง แรงเหมือนกันโดยเฉพาะในทั้งประเทศในพัฒนาแล้วแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนานะครับโดยโดยภาพรวมนะฮะ เอ่อพอยต์หลักๆเนี่ยธีมของ IMF ในในปีในครั้งนี้นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ราคาโภคภัณฑ์เลยบอกว่าราคาโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจแย่ลงคราวนี้ผมเลยลองทำเป็น flow chart ง่ายๆนะครับผมที่ที่ให้ให้นำมาให้ดูในในกราฟิกนะครับจะเห็นว่าทิศทางของโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นอย่างนี้ก็คือหลังจากในช่วงที่ผ่านมาพอเศรษฐกิจแย่เนี่ยนะฮะในช่วงแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยคือภาคทางการจีนก็มีการกระตุ้นฟองสบู่อสังหาใช่ไหมครับทำให้เกิดอสังหาในขณะที่ฝั่งของเรื่องของ การผลิตโภคภัณฑ์เนี่ยก็มีการผลิต ขุดเจาะมากขึ้นนะฮะพอในปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ฟองสบู่อสังหาแตกเนี่ย demand ในเรื่องของ commodity หรือว่าโภคภัณฑ์เนี่ยก็ลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นสินแร่ต่างๆรวมไปถึงเรื่องของโภคภัณฑ์เกษตรอย่างยางพาราที่ที่เราส่งออกด้วยเราเราซึ่งเคยเพาะปลูกมากเนี่ยก็เลยทำให้มีอุปทานล้นนะครับผมก็คือการผลิตมากเกินกว่าความต้องการนะครับซึ่งซึ่งการปรับตัว demand อย่างนี้มันน่าจะปรับไปอีกระยะหนึ่งเลยนะฮะ ผลของการที่ราคามันตกต่ำเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของทั้งทั้ง เศรษฐกิจในประเทศกำลังพัฒนาก็จะชะลอตัวนะฮะที่เป็นผู้ส่งออกโภคภัณฑ์ในขณะที่ เรื่องของเงินเฟ้อในในประเทศพัฒนาแล้วก็จะตกต่ำด้วยทำให้ประเทศพัฒนาแล้วก็อาจจะคงในเรื่องของดอกเบี้ยยังต่ำอยู่นะฮะซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยดอกเบี้ยที่ต่ำรวมถึงการอัดฉีดที่มากขึ้นเหมือนในปัจจุบันที่อเมริกาก็ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยสักทีเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นในระยะต่อไปเนี่ยนะฮะก็ทำให้ตลาด เก็งว่าจะขึ้นดอกเบี้ยก็ทำให้ดอลลาร์ในแข็งค่าขึ้นเงินสกุลอื่นก็จะตกต่ำลงต่อเนื่องแล้วก็มีเงินทุนไหลกลับไปไปสหรัฐอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะครับฉะนั้นความเสี่ยงในระยะต่อไปที่ IMF ค่อนข้างกังวลก็คือเรื่องของการที่เงินทุนจะไหลออกจากประเทศ emerging market หรือว่าตลาดเกิดใหม่อย่างเราๆนะฮะรวมไปถึงเมื่อ มีอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต้นทุนทางการเงินก็จะสูงขึ้นแล้วก็ตลาดการเงินก็จะผันผวนด้วยครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากประเด็นทางด้านของอาความน่ากังวลเกี่ยวกับ Fund Flow ที่จะไหลออกจาก Emerging Market ในระยะยาวต่อไปนะคะ ปัจจัยภายในประเทศค่ะ ดรนิวมองอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องติดตามในช่วงนี้บ้างคะ
ครับก็ที่ผ่านมาอย่างที่ได้เรียนไปว่าสัปดาห์ที่แล้วก็มีการผ่านเรื่องของ TPP นะครับภายใต้ ข้อตกลงนะฮะหุ้นส่วนทางทางการค้าของสิบสองชาติในเขตเอเชียแปซิฟิกนะครับมีทั้งในยุโรปแล้วก็ในเอเชียด้วยนะครับคือคือผมมองอย่างนี้ฮะว่าสาเหตุที่อเมริกาเนี่ยเขาต้องรีบเร่งผ่านตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าการค้าโลกมันตกต่ำมากแล้วก็อเมริกาเมื่อผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะส่งออกได้มากขึ้นเพราะว่า เอ่อเรื่องของ หนึ่งหมื่นแปดพัน สินค้านะฮะของของอเมริกาเนี่ยจะภาษีก็จะลดลงในขณะเดียวกันประเทศสมาชิกก็จะได้นำเข้าแล้วก็ส่งออกก็จะได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะรวมไปถึงอิทธิพลของอเมริกาในเอเชียก็จะมีมากขึ้นแล้วก็มีการสร้างมาตรฐานใหม่ในเรื่องของการค้าการลงทุนเพราะคือผมมองอย่างนี้ว่าสำหรับไทยแล้วเนี่ยในระยะสั้นนะฮะคนอาจจะกังวลว่าไทยอาจจะเสียประโยชน์แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะอาจจะค่อนข้างได้ประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มันมีประเด็นหนึ่งใน TPP ก็คือเรื่องของ Rule of Origin เนี่ยซึ่งซึ่งเขามองว่า คือแต่ก่อนก่อนที่มีการทำ TPP เนี่ยอย่างเช่นไทยเนี่ยจะส่งออก หมายถึงญี่ปุ่นนะครับซึ่งอยู่ใน TPP เนี่ยจะส่งออกไปสหรัฐเนี่ยสินค้าที่ต้องต้องผลิตในญี่ปุ่นเนี่ยถึงประมาณ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่หลังจาก TPP แล้วเนี่ย ก็มีข้อตกลงว่าสามารถที่จะลด เรื่องของ ถิ่นกำเนิดลงนะฮะก็คือสินค้าที่ส่งออกจากญี่ปุ่นไปอเมริกาเนี่ยอาจจะมีแค่ผลิตในญี่ปุ่นเองแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฉะนั้นญี่ปุ่นอาจจะสามารถที่จะนำเข้าได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในสินค้าตัวหนึ่งๆเนี่ยซึ่งตัวหลักๆที่ที่คุยกันก็คือเรื่องของยานยนต์นะครับฉะนั้นเป็นไปได้ว่าในระยะสั้นเนี่ยไทยเนี่ยอาจจะสามารถส่งออกยานยนต์ไปชิ้นส่วนยานยนต์ไปไปญี่ปุ่นได้มากขึ้นถ้า TPP สำเร็จนะครับซึ่งจริงๆต้องรออีกพักหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของ TPP ก็คือต้องผ่านสภาในแต่ละประเทศนะครับผม
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือระยะสั้นแต่ระยะยาวเนี่ยผมค่อนข้างกังวลว่าไทยจะเสียประโยชน์ถ้าไทยไม่ได้เข้าร่วมหรือว่า ผู้ประกอบการย้ายฐานการผลิตซึ่งพูดง่ายๆคือ เท่าที่มองก็คือมองว่าประเทศที่ที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือเวียดนามเพราะว่าภาษีเขาเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่นะฮะ อย่างภาษีในที่เขาส่งออกไปอเมริกาอยู่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยถ้าถ้าเป็นสูงสุดนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อ TPP ผ่านเขาจะภาษีเขาจะเหลือศูนย์นะครับฉะนั้นเป็นไปได้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะจะอาจจะย้ายฐานการผลิตไปเวียดนามนะครับซึ่งซึ่งมีประเด็นในเรื่องของโลจิสติกก็ดีกว่าเพราะว่าติดทะเลจีนใต้สามารถส่งออกได้ง่ายแล้วก็ภาษีที่สูที่ที่เหลือศูนย์นี้ก็จะทำให้สามารถส่งออกไปในประเทศใน TPP เนี่ยราคาสินค้าของเวียดนามก็จะถูกลงด้วยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เกี่ยวกับผู้ประกอบการเองควรจะเตรียมตัวแล้วก็รับมือยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ครับก็คงต้องดูในทิศทางของทางการนะครับว่าทางการจะจะเป็นยังไงในเรื่องของการที่จะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับว่าถ้าเผื่อสัญญาณยังไม่ชัดเจนว่าจะเข้าร่วมก็อาจจะต้องลองหาลู่ทางในการที่จะไปลงทุนในต่างประเทศนะในประเทศแถบเอเชียเพิ่มเติมก็คือไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าจะเป็นเวียดนามนะครับโดยโดยผมมองว่าเวียดนามน่าจะได้ประโยชน์จากการที่เข้าร่วม TPP ค่อนข้างมากครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณทางดรปิยศักดิ์มากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จะมีสัญญาณการซื้อกลับจากนักลงทุนต่างชาติเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะคะ แต่ก็ทางมุมมองของดรปิยศักดิ์ธนาคารเกียรตินาคิน ก็ยังมองว่าการที่ Fund Flow นั้นไหลเข้ามาจะเป็นเพียงในระยะสั้นเท่านั้น เพราะว่าในระยะกลางถึงระยะยาวนั้นยังมีปัจจัยกดดันเกี่ยวกับเรื่องของเฟดนั้นถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็ทำให้เงินทุนนะคะ มีการไปลงทุนที่ทางสหรัฐมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะสำหรับใน เรื่องของประเด็นเศรษฐกิจในประเทศนะคะก็คือเรื่องของการลงทุนการเปิดเขตเสรีเขตเสรีการค้าของ TPP นั้นก็ยังเป็นปัจจัยที่ถ้าเป็นในระยะสั้นนั้นก็ยังเสริมทางด้านของการค้าในไทยอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในระยะยาวนั้นคู่แข่งที่สำคัญของเรานั่นก็คือเวียดนามนั่นเองซึ่งผู้ประกอบการนั้นจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับประเด็นนี้ด้วยค่ะนี่คือในช่วงเจาะประเด็นนะคะที่มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วก็ปิดท้ายกันนะคะสำหรับงานสัมมนาที่มาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะซึ่งก็เป็นงานสัมมนาที่จัดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะสำหรับทางเคาะขวาคว้าหุ้นกาญจนบุรีคุณผู้ชมเองสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทางบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปจังหวัดกาญจนบุรีสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า ถึง หก หก ค่ะนี่คือทั้งหมดของรายการข่าวร้อนก่อนเทรดรายการให้ทุรายการที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนดิฉันสรวิคมเสนและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ